สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลยครับผมก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจพี่แก้วด้วยนะครับวันนี้นะคะคลังแสงอาวุธอัปเดตปืนเข้าตู้แล้วทุกคน ก็จะมีปืนตามที่เราเห็นเลยนะคะ เอ เค เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะคะ ยู เอ็ม พี แล้วก็ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามาแบบเดิมหรือเปล่าไปดูกันครับโอเคครับผมก็จะมาเป็นแบบเดิมนะคะก็คือเป็นแบบรังผึ้งเนาะซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งสี่ปืนเนี่ยพี่แก้วมีหมดแล้วนะแล้วก็เชื่อว่าใครที่แบบเป็นสายสุ่มอ่ะก็จะมีหมดแล้วเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่ามันก็จะมีแบบน้องๆบางคนที่แบบว่าอาจจะยังไม่มีหรือว่าเพิ่งกลับมาเล่นแล้วยังแบบไม่ทันปืนอะไรอย่างงี้นะคะใครรอสี่ปืนนี้ก็กลับมาแล้วเนาะก็จะมี เอ เค นะคะเวลเจ็ดมังกรตัวนี้นะคะแล้วก็ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด เวลเจ็ดตัวนี้นะครับนี่ ยู เอ็ม พี เวลเจ็ดนะคะ บูยาเดย์ แล้วก็จะมี เอ็กซ์ เอ็ม แปด เวลเจ็ด เช่นเดียวกันนะฮะ เอางี้ทุกคนมันการันตี skin F เนี่ยทุกๆหนึ่งร้อยครั้งนะคะ จริงๆเนี่ยพี่แก้วได้ตัว F มาค่อนข้างเยอะมากเลยนะ เพราะว่าสุ่มให้น้องดูกันมาตลอดเลยอะ แต่ไม่ได้แลกนะคะ ไม่รู้จะแลกอะไรนะอ่ะคลิปนี้ก็จะเหมือนเดิมแล้วกันนะคะ ยังไงก็ทำให้ดูแล้วก็ฝากช่วยกันติดตามช่วยกันกดไลค์นะคะ พี่แก้วจะได้มีแรงในการทำคลิปแนวการสุ่มให้ดูไปเรื่อยๆนะฮะ อ่า มันการันตีหนึ่งร้อยครั้งเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณสัก อ่ะ พี่แก้วสุ่มให้ดูเอาแค่แบบเขาเรียกอะไรนะ หนึ่งการันตีแล้วกัน อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มกัน คำนวณเพชรมา ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ที่หนึ่งสี่เก้าสามเจ็ดนะคะ อ่ะ พี่แก้วกดเลยนะคะทุกคน ใครดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจพี่แก้วด้วยนะคะ ผมจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่แก้วทำคลิปสุ่มหรือว่าทำคลิป stream นะฮะ โอเค ต่อครับ ครั้งที่สองนะฮะ อยากเป็นคนดวงดีแบบสมมุตินะ อ่ะ ได้โทเค็น F ละ ครั้งที่สามครับ แต่ถ้าถามว่าแต่ละปืนนะใช้โทเค็นเท่าไหร่อันเนี้ยพี่แก้วไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันพอมันมีหมดแล้วมันก็เลยจะไม่ขึ้นนะฮะ อ๋อ เรามีได้ตัว F สองครั้งนะฮะ ครั้งที่สี่ครับ ปึ้ม ปึ้ม โห รัวเลย <laughs> รัวเลย รอบนี้ไม่ได้นะฮะ ครั้งที่ห้าครับ อืม ปึ้ม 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 อุ้ย มาอันนี้ก็รัวเหมือนกัน เออ ครั้งที่หกครับ ปึ๊บ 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 โอ้โห ไม่มา ครั้งที่เจ็ดครับ มาหนึ่ง ครั้งที่แปดครับ ปึ๊บ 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 ครั้งที่เก้า ฟึ่ม บึ้ม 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 <laughs> และครั้งที่สิบครับ รอบนี้ต้องได้แล้วทุกคน ครบ เอ้ย เหมือน เอ เค ออกเลยหรือเปล่า หรือไม่ใช่ พี่คิดเองเหรอ นั่นไง เอ เค จริงๆด้วย ก็เหมือนเดิมครับ งบ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับ ก็คือการันตีหนึ่งอันนะครับ กับเรามีเพชรอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเนาะ จะได้การันตีหนึ่งอัน ซึ่งการันตีเนี้ยเราไม่สามารถเลือกปืนได้นะฮะ อย่างพี่แก้วเนี่ยสมมตินะ พี่แก้วมี เอ เค อยู่แล้ว แล้วพี่แก้วได้ เอ เค ซ้ำเนี่ย มันจะแลกเป็นโทเค็น F ให้นะครับ แต่ใครที่ดวงดีหน่อย สมมุติว่ายังมีไม่หมด แล้วไปออก เอ่อ สกินปืนที่เรายังไม่มีก็โชคดีไปนะฮะ ยังไงใครดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่แก้วด้วยนะครับผม คลิปนี้เราก็มาเสียเพชรกันฟรีๆ หนึ่งพันห้าร้อย เพชร เพื่อให้คนดูได้ดูทุกคน <laughs> ถ้าไม่กดติดตามนี่มีเคืองนะเนี่ย เออ ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้พี่แก้วก็ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย
เรื่องมันสนุกนึกถึงช่องในแก้วเองเอามาเล่นกันให้สนุกไลฟ์สดทุกวัน คลิปนี้ให้ดูไม่ว่าเกมของเล่น